และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำเงินตั้งแต่ 20 บาท ไปถึง 1 ล้านบาท ผมจะทำได้ไหมในวิดีโอนี้ ไปดูกันเลย โอ้โหโอเคครับ เริ่มมาก็ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย สวนสองอัน แล้วก็มี tutorial งั้นเดี๋ยวเราไปดู tutorial กันก่อนเลย Your farm นะครับ สอนให้มาหานี่เป็นการซื้อผัก แครอทนี่ก็ซื้อมาเลย ในเมื่อผมซื้อผักเสร็จแล้ว ผมก็ทำการมาปลูกกันเลย นี่โอ้โหปลูกไปแล้ว แครอทอย่าอุ้ยตัวอย่างไวอะแล้วทำไงต่ออะไรต่อเก็บอ่ะเก็บเสร็จปุ๊บเอาไปขาย เอาไปขายกับ staff โอเค เอาไปขาย นี่ได้มาแล้ว28 บาทเอาละ ผมจะเป็นมหาเศรษฐีดูไบ นี่ซื้อไปเลย2อัน ปลูกใกล้กันได้เลย นี่ได้มาแล้วอุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยพึ่งโง่โอ้ยเก็บเลยเอาทำไมมันได้ไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวเราไปขายสิขายนี่ นี่อุ้ย57 บาทเมื่อเราได้เงิน50 กว่าบาทแล้วเราก็นี่ซื้อไปเลย50สตรอเบอรี่นี่ โคตรสนุกและผมก็เกิดคึกไปขุดสตรอเบอรี่เฉยเลยเอ้าสตรอเบอรี่เก็บไม่ได้อย่าบอกคุณนะ โอ้ยสตรอเบอรี่หายฟรี7 บาททำไมเนี่ยโอ้เงินหมดตัวตั้งแต่ครั้งแรกกดที่ shop สิอุ้ย 50 เซนฟรี นี่ไง กลับมา50 บาทเริ่มต้นใหม่ผมจะลงทุนจากอันนี้ก่อนเลยนี่ซื้อมาเลยซื้อมาเลยแล้วก็ไปที่ฟาร์มปลูกเลยครับทุกคน นี่การเป็นหัวแถวกับไม่ครั้งผมจะเป็นหัวแถวให้ได้นี่โตแล้ว sell เลย หลังจากนั้นผมก็ทำทุนแล้วก็ไปขายอย่างต่อเนื่องเฮียขอขายเปิดกระเป๋า นี่ไปทุกคนและในตอนนี้ผมมีงบ200 กว่าบาทแล้วผลจากการซื้อสตรอเบอรี่เพิ่มปลูกไปทุกคนเราจะไม่ผิดพลาดละครั้งนี้คือผมมาแรงและมาเร็วการที่จะเป็นหัวแถว นี่ต้องเก็บยังไงอ่ะใช่ป่ะผมที่ต้องเก็บไงอันนี้มีเก็บอ่ะผมกลัวผมขุดอ๋อเดี๋ยวจะบอกมันยังไม่โตผมว่ายังไม่โตแน่เลยนี่ไงมันกำลังโตนี่ไงได้แล้วมันเป็นอเล็กนี่นาไปเราลองไปขายดูสตรอเบอรี่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองขายแยกดูนะเฮ้ย21 บาทเฮ้ยคุ้มนะทุกคน21 บาทและในระหว่างที่ผมรอผลผลิตโตผมได้ทำการไปดูเพื่อนบ้านว่าไปถึงไหนกันแล้วเฮ้ยเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะเฮ้ยนี่สวนเพื่อนผม <gasps> เดียวกดไลค์เลย อะไรเนี่ยเฮ้ยมีผึ้งด้วยโอ้ยสุดยอดและในเมื่อผมได้เงินมาเพียงพอแล้วผมก็เลยจะไปเช็คสต็อกหน่อยว่ามีอะไรมาบ้างและผมได้ทำการซื้อบลูเบอรี่ต่อเพื่อไปปลูกแล้วก็สร้างขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้นนะครับนี่ รวยไวแน่นอน 100% ไม่มีผิดพลาดทางเทคนิคอะไรทั้งนั้นแล้วผมขอลองดูสวนเพื่อนแป๊บนึงนะ ใช้ได้ใช้ได้โอ้รกรุงรังมากเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะดูเงินเพื่อนผม ผมว่าหัวแถวผมอยู่ชาติหน้าแหละ เงินเพื่อนขนาดนี้และในระหว่างที่ผมรอผลผลิตผมเติบโตขึ้นเรื่อยๆผมได้ทำการเอาไปขายและในที่สุดผมก็ได้ 1,000 บาทแรก โอ้ นี่1,000แล้วยอดผมว่าสต็อกต่อไปนี่น่าจะของดีมาแน่เลยงั้นจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยทุกคนดูลูกนี้ดิ น่าจะขายได้เป็นแสนได้แล้วผมได้วิธีการรวยแล้วเซลเฮีย เอาไป800 2,000แล้วทุกคนตอนนี้มะเขือเทศผมใกล้จะโตแล้วการนี้ผมจะมีเงินในร้านหนึ่งอ่ะ ผมว่า มันน่าจะง่ายนะครับและผมได้ทำการเติมบลูเบอร์รี่เข้าสต็อกเพื่อไปเติมในฟาร์มของผมให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนี่1 2 3 4รัวๆสตรอเบอรี่รัวๆอันนี้ tomato 71% ละ อุ้ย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  นี่ ตอนนี้ 79% แล้ว ค่อนข้างไปได้สวยบลืบ2,000 นะครับ เฮียขอสตรอเบอรี่รัวๆเลยแล้วก็อันนี้เอามาลงทุนงอนไหนๆก็มีแล้วเอามาให้หมดปุ๊บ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 สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นไงทุกคน ไปเก็บอันนี้ต่อขายไปหมด นี่ ทุนคืนทุนคืนทุกคนและหลังจากที่ผมอัปเกรดฟาร์มและพัฒนาฟาร์มมาเรื่อยๆผมได้ทำการจับ 10,000 แรกจากผลผลิตของผมแล้ว 14,000 19,000 เดียวเป็นไงทุกคนผลผลิตของผมไม่แย่เลยและในตอนนี้ภารกิจต่อไปของผมก็คือน่าจะต้องถึง 100,000 แบบรวดเร็วนะทุกคน อีกนิดเดียวก็จะ 1M แล้ว อุ้ยยี่ผมเผลอเก็บได้นะทุกคน tomato ลูกบรุม และหลังจากนั้นผมก็ได้เอาผลผลิตเพิ่มเติมไปขายและดูเหมือนว่า ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ผมก็ได้ทำการเช็คสต็อกเพิ่มเติมเผื่อจะมีผักอะไรดีๆมาให้ผมดูนะครับ แต่เอ้ยมีของดีจริง อย่างนี้นี่แล้วก็ทำการซื้อ coconut มาเพิ่มและจากนั้นผมได้เอาต้นป๊อปคอร์นมาปลูกเพื่อที่จะหาผลผลิตเพิ่มเติมนะทุกคนแต่เอ้ยก็ใช้ได้นะทุกคนแต่ว่าดูเหมือนว่าต้น coconut ของผมจะโตช้ามาก เฮ้ยทุกคนเหมือนตอนนี้ coconut ผมก็เริ่มจะโตนะครับแบบอย่างช้าๆไม่ต้องรีบตอนนี้ก็ค่อยๆไปยาวๆนะทุกคนโดยการที่ผมทำแบบ speed run เลยนะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะมีงบที่เยอะมากตอนนี้ ผมได้ทำการเช็คร้านค้าอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันไม่ค่อยมีของดีๆมาให้ผมในการปลูกเลยผมต้องทำการปลูกพวกต้นมะเขือเทศต้นบลูเบอร์รี่ต้นข้าวโพดแล้วก็ผมต้องรอต้น coconut ผมเกิดอีกและในการเป็นมหาเศรษฐีของผมในครั้งนี้ คือเพื่อนผมอะทำการบริจาคมดให้ผมอะทุกคนคิดดูมดอะแต่ผมก็ต้องรับเป็นสินน้ำใจนะครับทุกคนแถมมันให้มดไม่พอมันยังให้หอยทากผมอีก ตอนนี้ผมก็ทำฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาเงินให้ครบแสนนะครับทุกคนอีกนิดเดียวผมก็จะถึงแล้วผมไปแล้วนะครับการทำฟาร์มเราต้องใจนิ่งๆรอมันเติบโตนะครับทุกคนอีกสักพักเราก็จะถึง 1M แล้ว ในตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรแต่ว่า เกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นนะครับในการที่เพื่อนผมให้แมงมุมอวกาศมาผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแล้วก็เพื่อนผมบอกว่า มันขายได้อย่างเดียวไอเราก็งง ผมก็เลยลองเอาไปขายดูเฮ้ยทุกคนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าได้มา 890,000อ่ะโอ้คือแล้วผมต้องทำไงเนี่ยผมได้มา 890,000อ่ะงั้นอีกนิดเดียวผมก็จะถึงล้านแล้วดิ ผมว่าคลิปนี้น่าจะจบไว้แน่เลยและหลังจากที่ผมได้ของจากเพื่อนมาผมก็ทำไม่เสียเปล่านะทุกคนผมจะทำฟาร์มต่อไปเรื่อยๆจะได้ครบล้านที่เราสัญญากันเอาไว้นะครับ ในคลิปนี้อาจจะจบไวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแล้วก็ผมลองเอาไปขายดูได้มาตั้ง 800,000นะทุกคน 800,000 หรือ 700,000 วะไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ก็ได้มาและต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเป็นการแบบผมทำฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผมทำการเก็บผลผลิตแล้วก็นำไปขายนะทุกคนจนผมได้ประมาณเกือบครึ่งนึงแล้วนะครับที่เราจะครบ 1M นะครับอีกนิดเดียวแล้วผมทำการคิดในแง่ร้ายนะครับทุกคนโดยการผมจะเอาหอยทากผมไปขายนะครับแต่สรุปมันขายไม่ได้โอ้เสียดายมากเลยตอนแรกผมว่าจะเอาหอยทากผมมาขายเนี่ยผมลืมบอกทุกคนไปว่าระหว่างนี้ผมทำฟาร์มอ่ะผมได้มีผลผลิตอันใหม่ก็คือแตงโมนะครับทุกคนผมทำการปลูกแตงโมแล้วผมได้ทำการปลูกอ้อยมันคืออ้อยไหมมันคืออะไรไม่รู้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรแต่ดูเหมือนว่าแตงโมอ่ะน่าจะได้เยอะมากเลยนะทุกคนหลังจากที่ผมฟาร์มมาตั้งนานในที่สุดผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นผมว่าผมน่าจะถึงเร็วๆนี้อ่ะและในที่สุดผมก็ได้ 990,000 กว่าบาทแล้วนะครับทุกคนโอ้อีกหมื่นเดียวผมก็ได้ครบแล้วนะ แต่ว่าอันจริงๆอ่ะคือผมไม่รู้เลยว่าไอ้นั้นอ่ะมันจะขายได้ขนาดนี้นะทุกคนถ้าคลิปนี้เร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนผมพยายามทำเต็มที่แล้ว และในที่สุด ผมก็ทำได้1 ล้านบาทแล้วนะครับทุกคน ผมว่าเกมนี้ก็เล่นในสนุกนะผมว่า เล่นตั้ง2 ล้านคนไม่สนุกก็แปลกถ้ามีอะไรก็บอกผมได้ตลอดนะทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกผมว่าผมทำนู่นทำนี่ไม่ดีหรือว่าไงบอกผมได้ตลอดเลยนะครับทุกคน และในคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับบุยบุย